สวัสดีครับผมสามารถชัวร์นะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูรถคันหนึ่งเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการเอาไปค้าขายเอาไปทำมาหากินเอาไปสร้างงานนะครับวันนี้นะครับเราจะพามาชมรถ วีโก้ รถกระบะตอนเดียวนะครับเครื่อง สองจุดห้า นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันเก้า นะครับ ไม่มีการเฉี่ยวชนไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำตกน้ำไฟไหม้นะครับ สภาพ body นะเชิญตากล้องเชิญมาใกล้ๆนะครับวันนี้เราจะ run ยาวๆเลยนะไม่ไม่ไม่มีหยุดนะครับ สภาพตัวถังเนี่ยก็จะมีร่องรอยประสบการณ์บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่ายังยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับ ด้านท้ายมีรอยนิดหน่อยนะครับรับได้ซึ่งเราเอาไปทำมาหาเงินนะครับคันนี้ เรามาลองดูรถดูกระบะรถนิดนึงนะครับเชิญตากล้องมาส่องกระบะให้ผมหน่อยนึงนะครับ คือตัวกระบะเนี่ยจะสังเกตว่า ร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะครับสังเกตดูดูตามมือผมนะนะครับ ผิวของ liner นะครับพื้นปู liner ซึ่งเป็น liner โตโยต้าแท้นะนะครับยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับเกือบเหมือนใหม่เลยร่องรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าเป็นรถกระบะบรรทุกหนักๆเนี่ยมักจะโทรมกว่านี้นะครับ แต่ว่าคันนี้ ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับ เรามาดู รอบๆคันกันนะครับดูรอบๆคันกันนะครับอย่างปัจจุบันนี้นะครับนะลองดูรอบๆคันตรงนี้ ด้านซ้ายก็ถือว่าเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะครับ ไม่ถ้าไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักอะไรนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูในตัวรถกันนะครับ เชิญตากล้องเดินตามมาเลยนะครับ อ่าดูตัวรถกันวันนี้เรารันกันยาวๆไม่ต้องตัดนะครับ เราลองเปิดพลาสติกคลุมเบาะนะครับ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังไวนิลนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับสภาพ เนื้อเบาะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ผมว่าใช้ได้อีกนานนะครับนานเลยนะครับ กว้างขวางบนหลังคาใช้สะอาดใช้รักษานะครับ ไมล์ที่ตัวรถนะครับ ไมล์ที่ตัวรถแสดงมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนกว่าโลนะครับโดยประมาณนะครับ นะครับ คอนโซลต่างๆอยู่ใช้งานดี นะครับ คันนี้ ปกติตรงนี้จะเป็นเป็นวาง เครื่องมือแม่แรงนะครับ ตอนนี้ไม่อยู่ไม่เป็นไรแต่ผมดูจะดูแลจัดการให้นะครับ อ่ะเรามาดูเงื่อนไขกันอีกสักหน่อยนะครับ คันนี้นะครับถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจเอาไปทำประกอบอาชีพนะครับไปหาเงินนะครับ คุณลูกค้าสามารถจะ ออกรถได้ด้วยเงินเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเอาเป็นเป็นค่าอะไรบ้างหลักๆคือค่าประกันภัย กับค่าจัดการเอกสารนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าคนเก่าเนี่ยเขาผ่อนมาแล้วหนึ่งปีหนึ่งปีนั้นยกให้เลยนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถจะมาเตรียมจัด เอกสารใหม่จัดไฟแนนซ์ต่อจากเขาได้เลยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยใหม่ไม่ต้องเสียอะไรใหม่นะครับผ่อนเพียง ห้าพัน ห้าร้อย สี่สิบเก้า บาท นะครับผ่อนต่ออีก ห้าสิบแปดงวดก็ก็พอแล้วนะครับคือคุณลูกค้าเตรียมเงินมาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ขับฟรีไปสองเดือนแล้วค่อยเริ่มผ่อน แค่นี้เราก็หาเงินไปสู้ภัยโควิดได้แล้วครับวันนี้ผมสามารถชัวร์ก็จบการแนะนำคันนี้เพียงแค่นี้ก่อนขอบคุณครับ